Podcast Channel กับ Dr.Buncha กับประเด็นใหม่ๆ ที่น่ารู้
สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องราวของ user ท่านหนึ่งกันครับ ที่ตัดสินใจครั้งใหญ่เลย เปลี่ยนคอมหลักจาก Windows เนี่ยมาใช้ Linux แทน
อืม ค่ะ
ได้แรงบันดาลใจกับ PewDiePie ด้วยนะ
อ๋อ น่าสนใจค่ะ
ครับ ข้อมูลที่เราคุยกันวันนี้มาจากช่อง 9 Arm นะครับ เจ้าของช่องเป็น Software Engineer คือใช้ Linux ทำงานมาเป็น 10 ปีแล้วล่ะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าใช้ในที่ทำงานนะคะ ไม่เคยเอามาเป็น OS หลักที่บ้านเลย
ใช่ครับ โจทย์วันนี้ก็คือมาดูกันว่าการเปลี่ยนครั้งนี้ของเขาเนี่ยต้องเจออะไรบ้าง มีความท้าทายยังไง ข้อดีข้อเสีย และสุดท้ายเนี่ยมันคุ้มไหมสำหรับคนที่ก็มีพื้นฐานเทคนิคแน่นประมาณหนึ่งแล้ว
อืม ค่ะ
อะไรทำให้เขาเปลี่ยนล่ะครับ คือนอกจากชอบเขียนสคริปต์บน Linux อยู่แล้วเนาะพอเห็น PewDiePie ทำได้
อ๋อ Content Creator ชื่อดัง
ใช่ครับ เขาก็คิดว่า เอ๊ะ เราก็น่าจะทำได้เหมือนกันสิ
มั่นใจขึ้นมา
ใช่ ก่อนจะลงมือจริง ๆ เขาก็ต้องเช็คก่อน งานหลักๆที่ทำประจำเนี่ย มันจะไปต่อบน Linux ได้ไหม
ค่ะ สำคัญเลย
อย่างแรก Live Stream โปรแกรม OBS ที่ใช้ประจำ
อันนี้เหมือนจะโอเคนะคะ เพราะ OBS เขามีเวอร์ชั่นสำหรับ Linux อยู่แล้ว
ใช่ครับ อันนี้ก็ผ่านไป ต่อมาเรื่องเกม
อืม เกมเมอร์ด้วย
เกมที่เขาเล่นอย่าง Path of Exile 2 Baldur's Gate 3 พวกนี้ก็เล่นผ่าน Proton ได้
อ๋อ Proton ที่เป็นตัวช่วยรันเกม Windows บน Linux ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ก็คือเล่นได้ยกเว้นพวกเกมที่แบบมี anti-cheat หนักๆ อันนั้นอาจจะมีปัญหา แต่เขาไม่ได้เล่นเกมแนวๆนั้นอยู่แล้ว
ค่ะ ก็ถือว่ารอดไปอีกอย่าง
งานอื่นๆ ส่วนใหญ่ก็ทำบนเว็บเบราว์เซอร์ ดูแลเพจ ใช้ Google Docs อะไรพวกนี้
ไม่ค่อยมีโปรแกรมเฉพาะทางเท่าไหร่ ยกเว้น
ยกเว้นตัวปัญหาหลักเลย Adobe ครับ Photoshop Premiere พวกนี้แหละที่มันไม่มีเวอร์ชัน Linux ตรงๆ
ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่หลายคนกังวลเวลาจะย้ายมา Linux เลย
พอประเมินแล้วว่า เออ น่าจะพอไหวแหละ ก็ลงมือเลยครับ เลือกใช้ Linux Mint
Mint ที่เขาว่าหน้าตาคล้ายๆ Windows ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เขาเลือกตัวนี้เพราะมันดูคุ้นเคยดี แล้วก็ Format Drive หลักลง Mint เลย
โอ้โห หักดิบเหมือนกันนะเนี่ย
ครับผม พอเริ่มใช้จริง ปัญหาแรกที่เจอเลยก็คือเรื่องที่กังวลนั่นแหละ ซอฟต์แวร์ทดแทน Adobe Photoshop
ค่ะ แล้วเขาแก้ยังไงคะ
เขาไปลอง GIMP ก่อน แต่บอกว่าไม่ค่อยถนัด สุดท้ายมาจบที่ Photopea
อ๋อ Photopea ที่เป็นเว็บแอป
ใช่ครับ มันเปิดไฟล์ PSD ได้ด้วย แล้วก็ใช้งานได้ดีเลย เขาบอกดีเกินคาด จนสุดท้ายเขายกเลิก Adobe Creative Suite รายปีไปเลย
โห จริงเหรอคะ ประหยัดไปได้เยอะเลยนะนั่น ปีละเป็นหมื่นเลยนี่
ใช่ครับ ประมาณ 15,000ได้ อันนี้ถือเป็นชัยชนะแรกเลยนะผมว่า
ใช่ค่ะ แต่เหมือนว่าเรื่องซอฟต์แวร์จะจัดการได้ง่ายกว่าที่คิดนะคะ ความท้าทายจริง ๆ หรือที่เจ้าตัวบอกว่าปวดหัวเนี่ย มันดันเป็นเรื่องฮาร์ดแวร์มากกว่า
อ้าวเหรอครับ ยังไงครับ
ประเด็นแรกเลยคือการ์ด capture ตอนจะไลฟ์สตรีมเนี่ยแหละค่ะ
อ๋อ เล่าหน่อยครับ เห็นว่ามีเรื่องวุ่น
คือตอน test ครั้งแรกเนี่ย มันใช้ได้ปกตินะคะ แต่พอถึงเวลาจะไลฟ์จริง ๆ เปิด OBS ขึ้นมาอีกรอบ อ้าว ภาพไม่ขึ้น
ๆ อ้าวซะงั้นเลย ต้องเลื่อนไลฟ์เลยสิครับ
ใช่ค่ะ ต้องเลื่อนไลฟ์เลย พอไปหาสาเหตุ กลายเป็นว่าเป็นเรื่องระบบจัดการพลังงานของ Linux เอง
จัดการพลังงานยังไงครับ
คือระบบมันจะเหมือนตัดไฟเลี้ยงพอร์ต USB โดยอัตโนมัติค่ะ ถ้ามันเห็นว่าไม่มีโปรแกรมใช้งานพอร์ตนั้นอยู่ พอเขาปิด OBS ไปเนี่ยการ์ด capture ก็เลยเหมือนถูกตัดไฟ
อ๋อ พอเปิด OBS ใหม่มันก็เลยปลุกไม่ขึ้นหรือไม่ทัน
ประมาณนั้นเลยค่ะ แล้ววิธีแก้ก็คือแบบว่าไม่ง่ายเลย
ครับ ต้องทำไงครับ
ต้องไปหา path ของ USB device ตัวนั้น แล้วก็เขียนสคริปต์สั่งปิดฟีเจอร์ Auto Suspend ของพอร์ตนั้นโดยเฉพาะ แล้วยังต้องตั้งให้สคริปต์เนี่ยรันทุกครั้งตอนเปิดเครื่องด้วย
โอ้โห ฟังดูยุ่งยากมาก ขนาดคนมีประสบการณ์ยังต้องทำขนาดนี้เลยเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แสดงว่ามันก็มีความซับซ้อนของมันอยู่ ยังไม่จบแค่นั้นนะคะ มีเรื่องที่ 2 อีก
ยังมีอีกเหรอครับ
เรื่อง Audio Interface ค่ะ อุปกรณ์จัดการเสียง Rodecaster Pro ที่เขาใช้เนี่ย ปกติบน Windows มันก็ดีๆ อยู่
ครับผม
แต่พอมาใช้บน Linux ที่คู่กับ CPU ของ AMD ดันเจอปัญหาเสียงแปลกๆ เสียงติดๆขัดๆ
เอ้า แปลกจัง เป็นที่อะไรครับเนี่ย
เขาไปหาข้อมูลในฟอรัมต่างประเทศค่ะ เหมือนว่าอาจจะเป็นปัญหาความเข้ากันได้ระหว่าง driver chipset ของ AMD บน Linux กับอุปกรณ์ตัวนี้โดยเฉพาะเลย
อ๋อ เป็นไปได้
แล้วทางแก้ที่หลายคนแนะนำคือต้องซื้อการ์ด USB PCI มาต่อเพิ่ม เพื่อเลี่ยงไปใช้ USB จากการ์ดแยกไม่ผ่านชิปเซ็ตบนเมนบอร์ด
อะเสียเงินเพิ่มอีกแล้วสิครับเนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้โดนไปอีกประมาณ 2,000 บาท
โอ้ และปัญหาการ์ด capture ตัวแรกล่ะครับ จบไหม
เหมือนจะยังไม่จบสนิทค่ะ คือมันยังเป็นเป็นหายหายๆใช้ได้บ้างไม่ได้บ้าง แถมบริษัทผู้ผลิตเองก็ไม่ได้support Linux อย่างเป็นทางการด้วย
งานเข้าเลยสิครับ
ใช่ค่ะ สุดท้ายทางออกจริง ๆ ก็คือต้องซื้อการ์ด capture ตัวใหม่เลย
ซื้อใหม่เลย
เท่าไหร่ครับ
ประมาณ 10,000 บาทค่ะ
10,000 บาท สรุปเฉพาะเรื่องฮาร์ดแวร์นี่โดนไปเท่าไหร่ครับเนี่ย
รวมๆแล้วก็น่าจะประมาณ 12,000 บาทค่ะ เพื่อให้ระบบมันทำงานได้นิ่ง
โห เกินค่า Windows อีกนะนั่น
ๆ ใช่ค่ะ บทเรียนสำคัญเลยคือ Linux แม้จะฟรี ไม่มีค่าลิขสิทธิ์ แต่พอเอามาใช้งานจริงจัง โดยเฉพาะถ้ามีอุปกรณ์ต่อพ่วงเยอะๆ เนี่ย อาจจะมีค่าใช้จ่ายแฝงเรื่องฮาร์ดแวร์ตามมาได้เหมือนกัน
ครับผม แต่ถึงจะเจอเรื่องปวดหัวขนาดเนี้ยเขาก็ยังใช้ Linux ต่อไปนะ มันต้องมีข้อดีสิ
ค่ะ ข้อดีก็มีค่ะ
อย่างแรกเลย เขาบอกว่าเขียนสคริปต์ต่างๆ เนี่ย มันสะดวกกว่าเยอะ ทำได้แบบ native เลย ไม่ต้องผ่าน WSL เหมือนบน Windows
อ่าใช่ค่ะสำหรับโปรแกรมเมอร์อันนี้น่าจะชอบ
แล้วก็ประหยัดค่า Adobe ไปปีละ15,000อันนี้ชัดเจน
อันนี้คุ้มจริง
แถมยังเจอว่าบางเกมอย่าง Path of Exile 2 เนี่ย เล่นบน Linux ลื่นกว่าบน Windows อีกนะ
อ้าว มีงี้ด้วยเหรอคะ
ครับ แล้วก็เหตุผลที่อาจจะสำคัญที่สุดคือความรู้สึกเป็นเจ้าของระบบได้ควบคุมปรับแต่งอะไรเองเต็มที่
อืม อันนี้เป็นเสน่ห์ของ Linux เลยค่ะ แต่ก็ต้องแลกมาด้วยข้อเสียเหมือนกัน
ครับ ข้อเสียหลักๆเลยคือ
เสียเวลาแก้ปัญหาเยอะมากค่ะ อย่างที่เล่ามาคือปวดหัวเลย มันต้องใช้ความรู้เทคนิคค่อนข้างเยอะ ขนาดคนมีประสบการณ์ยังว่ายากเลย
จริงครับ
ผู้ใช้ทั่วไปอาจจะรู้สึกว่า เออมันไม่สะดวกเท่าไหร่ ใช้ Windows หรือ Mac อาจจะง่ายกว่า เปิดมาแล้วใช้ได้เลย
ปัญหาหลักๆ ก็คงเป็นเรื่องความเข้ากันได้ของฮาร์ดแวร์กับไดรเวอร์นะ
ใช่เลยค่ะ แล้วด้วยความที่ Linux มันมีหลาย distro หรือหลายเวอร์ชันมาก ผู้พัฒนาฮาร์ดแวร์ซอฟต์แวร์ก็อาจจะ support ได้ไม่ทั่วถึงเท่าระบบที่มีแกนหลักไม่กี่ตัว
ครับ แต่เขาก็มองว่า Linux เดี๋ยวนี้ก็พัฒนาไปไกลมากแล้วนะ เทียบกับสมัยก่อนที่เขาเคยเจออย่าง Linux TLE อะไรแบบนั้น
ใช่ค่ะ พัฒนาขึ้นเยอะจริง
และก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า Linux มันคือรากฐานของอินเทอร์เน็ต ของเซิร์ฟเวอร์ ของ Android ในมือถือเราๆท่านๆ นี่แหละ
ๆ ขับเคลื่อนโลกเบื้องหลังเลยค่ะ
ใช่ แต่พอมาอยู่บนเดสก์ท็อปสำหรับคนทั่วไป มันก็ยังมีความท้าทายเฉพาะตัวอยู่จริง
สรุปก็คือการย้ายมาใช้ Linux เป็น OS หลักเนี่ย มันเป็นไปได้จริง มีข้อดีโดยเฉพาะกับโปรแกรมเมอร์หรือคนที่ชอบปรับแต่ง
ๆ ครับ
แต่ก็ต้องพร้อมเจอความท้าทายด้านเทคนิค โดยเฉพาะเรื่องฮาร์ดแวร์ ต้องใช้ทั้งเวลา ความรู้ ความอดทนในการแก้ปัญหา คือคำว่าฟรีของ Linux เนี่ยอาจจะไม่ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายเลยสักทีเดียว
อืม น่าคิดเหมือนกันนะครับ แม้ว่า Linux จะอยู่เบื้องหลังขับเคลื่อนโลกดิจิทัล แต่ไอความอิสระความรู้สึกควบคุมได้บนเดสก์ท็อปเนี่ย มันคุ้มไหมกับเวลาและความซับซ้อนที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะถ้าเป็นผู้ใช้ทั่วไปที่อาจจะแค่อยากเปิดคอมพิวเตอร์มาแล้วใช้งานได้เลย ไม่ต้องมาปวดหัวแก้ปัญหาพวกนี้